วันที่ดี ให้ชีวิตนี้ หลุดพ้นไปจากพื้นดิน น้ำมักน้อยคอยกันแต่ฝันของฉันคือ ท้องฟ้า สักวัน
เก็บให้หน่อย ลงไม่ได้ไม่ได้ใส่กางเกงในมา
เดี๋ยวลูก แม่ ฟ้าบีบแต่ให้แม่มาเปิดประตูเนี่ยแม่ไม่ได้ยินหรือไง
แม่ขอโทษลูกแม่รีดผ้าอยู่
แม่เข้าใจบ้างไหมว่าคนออกไปข้างนอกมานี่มันเหนื่อยทำไมไม่ไปเลือกทำงานที่มันดีๆทำไมถึงไม่ไปเป็นครู ไปเป็นพยาบาล เป็นเสมียนก็ได้ ทำไมถึงเลือกมาเป็นคนใช้ แม่หยุดร้องสักทีได้ไหม ฟ้ารำคาญคนที่กำลังหงุดหงิดอยู่ เอาละแม่ ยังไงฟ้าก็ต้องบอกแม่ แม่ฟังนะ ตอนเนี้ย ฟ้าท้อง ฟ้าท้อง ฟ้าล้อแม่เล่นใช่ไหมไม่เอานะลูกฟ้าฟ้าอย่าล้อแม่เล่นอย่างนี้แม่ขอ เรื่องจริงเรื่องจริง
มึงเนี่ยมึงขี้เหรอ ฟ้า หายโกรธแม่แล้วเหรอ
ฟ้าโกรธแม่ซะที่ไหนล่ะ
ฟ้าจะไปพบ ใครคนหนึ่ง
อย่าลืมที่แม่บอกนะลูกอย่าลืมที่แม่บอกนะลูก
เลิศอย่างสงบตบเมื่อจำเป็นตอแหลอย่างเยือกเย็นเพราะกูเป็นไฮโซ โอเคอะ
พ่อรักฟ้ามากแค่ไหนอะรักมากกว่าเขาหรือเปล่า พ่อต้องรักมากกว่านะ
อุ้ยเดี๋ยวถอดรองเท้า
ไม่อย่างนั้นน่ะฟ้าไม่ยอมจริงๆด้วย
ถอด
ฟ้าจะอาละวาดให้ถึงที่สุดเลย
ผมบอกฟ้าแล้วไงว่าผมไม่ได้รักเขาเลย ผมรักฟ้าคนเดียว
แหมนึกแล้วว่าต้องอยู่ที่นี่
เลิกเล่นละครได้ละ แล้วฟัง
ไม่
อย่าพูด
ทำไมฟ้าจะพูดแบบนี้ไม่ได้
อย่าถามแล้วฟัง ฟังอย่างเดียวทำไมเด่นรู้เรื่องสิ่งกับนางแอร์คนนั้นหมดแล้วบอกแล้ว ไม่เป็นไร
แบ่งกันใช้
สิ่งไม่ต้องพูดไม่ต้องแก้ตัวอะไรทั้งสิ้น เด่นไม่ต้องการที่จะเสียหน้าสิ่งเลี้ยงเมียน้อย มันเหมือนตบหน้าเด็กกลางสี่แยก
ขอโทษนะคะ รู้สึกว่าคุณกำลังพูดถึงฉันอยู่นะคะเก่งแต่นินทาลับหลังเลยยังไง ฉันยืนอยู่ตรงนี้แล้ว มีอะไรก็ว่ามาสิ
อ๋อไม่แตะให้มันเสนียดหรอก
ฉันไม่ได้พูดกับคุณหุบปาก
พูดมาทำไมปากบ้า พูดมาอ๋อเหรอ จะเอายังไง
ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ เจนฉันขอร้องล่ะไม่มีการทำร้ายใครได้ไหม เขาเจ็บเขาตายแค่สะใจได้แค่ไม่นานหรอก
ไม่มีการทำร้ายหรือฆ่า
ถ้าอย่างนั้นฉันจะทำอย่างเธอ นี่คุณนฤดีคุณไม่ต้องมาทำตัวเป็นคนดีหน่อยเลยนะเมื่อกี้คุณยังแช่งชักให้ฉันตายอยู่เลยทำตัวเป็นคนดีที่แท้ตัวเองเลวกว่าเพื่อนตัวเองอีก
ฉันไม่ตายยังน้อยไปต้องให้ตกนรกด้วย ทำไมไอ้เงิน20 ล้านที่ได้ไปเนี่ยมันหมดแล้วเหรอทั้งหมดเนี่ยไหว้ฉันสวยๆสิไหว้ฉันสวยๆสิถ้าฉันพอใจฉันอาจจะให้สักล้านสองล้านเอาบุญไหว้ฉันสวยๆสิ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอหนึ่งในวัฒนธรรมอันดีงามของไทย นั่นก็คือการไหว้
นี่คือน้ำใจนี่คือน้ำใจได้ยินไหมมันเป็นน้ำใจโว้ย
ขอบคุณค่ะ คิดนะ ว่าจะถีบหัวฟ้าได้ง่าย
นี่นางไรนะจำไว้นะอย่าไปละลานครอบครัวเพื่อนของฉันถ้าเธอไม่ฟังยังไม่หยุดเธอตายฉันจะสั่งฆ่าเธอเลยจำไว้ ออกไป
อย่ามาวางหน้าแถวนี้ฉันไม่กลัวแกหรอก
ใช่เลิกรังควานเพื่อนของฉัน เขาสูงกว่าเธอมาก เพื่อนฉันเป็นเพชร เธอเป็นแค่กระเบื้อง หรือถ้าจะเป็นดอกไม้เนี่ยก็เป็นแค่ดอกไม้ริมทาง ถึงสีจะสวยดี แต่ก็ไม่มีใครเอาใส่แจกันหรอก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันเป็นดอกไม้สีทองไงเพราะมันเป็นดอกไม้สีทองไง
แล้ววันนี้ฉัน
ก็ยังยินดีจะทำทุกอย่าง ชีวิตของเลือกเส้นทางเส้นเดียวที่นำไปสู่จุดหมายเมื่อคำว่าไม่เป็นรอง ต้องเลวต้องร้าย เตะไปทางนั้น เตะไปทางนั้นเดี๋ยว ฉันจะทำ
ละครเรื่องนี้ดูให้ดีก็มีธรรมะ ถ้าดูไม่ดีเราก็จะเห็นว่ามีแต่บุคคลที่ไม่ดีมากมายไปดูละครให้ดีนะ ต้องถือหลักดูหนังดูละครแล้วย้อนดูตัว รู้จักเรื่องซึ่งใครๆบอกว่าไม่ดี แต่ดูเป็นก็จะเห็นธรรมดีเรียนเอาไว้เป็นแบบอย่าง ไม่ดีรู้เอาไว้เท่าทัน นั่นคือสิ่งที่เราควรจะได้จากละครเรื่องดอกส้มสีทอง
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ